แจ็คสูบวันหนึ่งเยอะสุดกี่อันเคยสูบอะ
12 อัน
12อัน
แล้วมือเป็นยังไง
แล้วอยู่ยังไง
ก็ปกติ
มือ ไหน
ไม่ดีดบ่
ลองเอามือดิ
ไม่ดีดไม่อะไรมันก็เฉยๆ
ไหนไม่ดีแล้วทำไมมันขยับอยู่งั้นนะมือ
เหรอ วันหนึ่ง12เลยเหรอ
ครับ
เยอะสุดเหรอ
เยอะสุด12
ทีเดียวอ่ะนะ
ก็ทั้งวันน่ะ
โอ้ ปากไม่เบี้ยวหมดบ่
ขนาดไม่ดีนะ
ชั่วโมงหนึ่งก็3 ตัว
ชั่วโมง3ตัววันหนึ่งมี24ชั่วโมง
ก็12เอง
เหรอ
นับแล้วได้12
มันหมดก่อนเหรอหรือว่าไง
หมดก่อน
มันหมดก่อนอ๋อหมดก่อน
ไม่งั้นเราอีกตังค์ไม่มีแล้ว
ไม่งั้นเข้าอีก
12เนี่ย
แล้วตำรวจมาจับเนี่ย
โอ้ของแท้ ตำรวจไม่จับคนสูบ
นะ
ก็จับคนขายใช่ไหม
ครับ
โอ้ โหของจริงแล้วอยู่ไงไม่ปีนเสาไฟฟ้าบ่
คุณ แล้วก็เหมือนในมือปีนอยู่
ไม่ปีน
เหรอ
กำแพงแล้วอยู่ยังไง
ยาสมัยนี้ไม่เหมือนตัวสมัยผมเรียนปวสสมัยผมเรียนปวสนะ
ว่าไปตายนะ
อันนั้นกินแค่2 ตัวตัวเดียวนี่ขึ้นแทบจะปีนเสาไฟแล้วอันนี้รอเป็น10เฉยๆอยู่
โอ้โห
ไม่มีหรอกปีนเสาไฟ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ดีแล้วใช่ไหม
ไม่ดีลูกกระตายจะทะลุออกมาแล้ว